ยามค่ำคืนแสงนวลจันทร์ส่องกระจ่าง แสงจันทร์กระทบกับผิวน้ำ ห้วยหนองน้ำใส นวลน้องเปลือยกายแล้วนุ่งผ้าซิ่น เจ้าอาบน้ำกลางแจ้งของแสงจันทร์ ผมงามยาวสยาย แววตานั้นใสซื่อบริสุทธิ์ จมูกโด่งแหลมคม ริมฝีปากเจ้าบางแต้มทาสีแดง นมเต้าเจ้าเต่งตึง ชวนมองให้หลงไหล ผิวเจ้าขาวเนียนน่าลูบไล้ เราได้แต่เหลียวมองยอดหญิงกัลยา หน้างดงามยิ่ง ยิ่งมองยิ่งไม่เบื่อ นางฟ้าจากสวงสวรรค์ยังเอียงอาย มาเทียบกับเจ้ามิได้ดอก หัวใจชายทั้งปวงต่างเต้นรัว ดังใจสยิว คิดวาดฝันเป็นจินตนาการ กามจริตชายหญิงบ่แมนเรื่องแปลก สายตาประสานใจก็จะเชื่อมกันเป็นหนึ่งเดียว